ส่งท้ายก่อนวันปิดกล้องกองละครภพรักของค่ายเมตตาและมหานิยมกับฉากสบายๆในร้านกาแฟ งานนี้พระเอกของเรื่องหมากปริญก็ขอนำของเล่นใหม่มาโชว์กับกล้องถ่ายรูปตัวใหม่ที่ตอนนี้เจ้าตัวกำลังเห่อมาเก็บภาพความประทับใจของสาวเบลล่ารานีหลังร่วมงานกันมานานแปดเดือน
เขาเรียกว่าเห่อกล้องค่ะ
ก็ ไม่ใช่เขาเรียกว่า ก่อนที่จะปิดกล้องเราก็อยากจะเก็บภาพความทรงจำที่เราอยากจะมีไว้นะครับผมก็เพื่อที่อาจจะเอาไปใช้ในอนาคตหรืออะไรก็ตามอืมก็คิดถึงพวกพี่ๆเขาก็เลยเอากล้องมาเก็บ
ชอบค่ะ กับกล้องแบบมือตากล้องมือโปร
คู่แข่ง
อ่าคู่แข่งใหญ่อำมาตย์นี่คือ
หมากอันใหญ่ครับ
ซึ่งอีกไม่กี่สัปดาห์ก็ต้องลงจอแล้วผู้จัดนกสินใจเล่าว่ารู้สึกตื่นเต้นกับผลงานชิ้นแรกในฐานะผู้จัดละครแต่ยอมรับยังเป็นห่วงเรื่องของการตัดต่อที่ต้องใช้ความละเอียดและใช้เวลาในการทำงาน
ที่สำคัญคือเรื่องนี้มัน ซี จี หมดเลย เพราะนางเอกเป็นผี เป็นดวงจิตอะไรเงี้ยค่ะ เรียกว่าอยู่ตลอดเวลาก็คือเป็นดวงจิต เพราะฉะนั้นมันก็เป็น ซี จี ตลอดทั้งเรื่องก็เลยกังวลเรื่องเรื่องของ ซี จี ค่อนข้างมาก เพราะเวลาที่ที่จะต้องเตรียมตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจำกัดเพราะว่าเร่งจะออกอากาศแล้ว ตรงนี้ก็กังวลเล็กน้อยค่ะ
สำหรับละครแนวรักโรแมนติกแอคชั่นแฟนตาซีเรื่องภพรักเตรียมลงจอทางช่องสามเร็วๆนี้อากนิตวิเชียรเจริญรายงาน